สวัสดีครับคุณชื่นครับ
สวัสดีค่ะ
อืมครับ
เราจะโอนให้ใครละบ้านนะครับ
ก็คือว่าพ่อเนี่ยค่ะจะโอนบ้านให้ลูก แต่ว่าติดปัญหาที่ว่าบ้านเลขที่บ้านไม่ตรงกันนะคะ ก็คือว่าเรื่องมันเป็นอย่างนี้นะคะ
เลขที่
ครับ
ครับ
ค่ะ คือพ่อไปซื้อบ้านที่ขายทอดตลาดมาจากธอส และบ้านหลังนั้นน่ะมีเจ้าของบ้านเดิมอาศัยอยู่ ค่ะเมื่อปี
อืม
ครับ
54แล้วคราวเนี้ย
อืม
เจ้าของบ้านเนี่ยก็คือว่าบ้านหลังนั้นก็คืออยู่ในหมู่บ้านเดียวกันเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
แล้วก็ระหว่างก่อนที่เขาจะย้ายออกเนี่ยค่ะเขาก็ ขอเช่าบ้านอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จนกว่าเขาสร้างบ้านหลังใหม่เสร็จ พอคราวเนี้ยพอเขาบ้านสร้างบ้านหลังใหม่เสร็จเนี่ยเขาก็ย้ายออกไปพร้อมกับเขาก็เอาทะเบียนบ้านอะไรของเขาไปบ้านเลขที่เนี้ยค่ะ ไปสร้างบ้านใหม่ก็คือไปอยู่บ้านใหม่เลย ซึ่งบ้านใหม่หลังนั้นก็คืออยู่ห่างจากบ้านหลังนี้สักประมาณถัดไปสักแปลงสองแปลงเนี่ยค่ะ
อืม
อยู่ในบริเวณเดียวกันใกล้ๆกันเขาก็เลยเอาบ้านเลขที่นั้นอะไปใช้ที่บ้านใหม่เลย
ครับ ไปสวม ไปสวมใช่ไหม
อืม
มันน่าจะประมาณนั้นนะคะ
ไปสวม
โดยที่เขา ค่ะ
โดยที่ยังมีบ้านหลังเก่าอยู่ด้วยซึ่งเราซื้อมาโดยชอบโอเค่
แล้ว ใช
อืม
อืม
ค่ะ แล้วคราวเนี้ยพ่อก็ไม่ทราบไงคะว่าก็คือทราบว่าเขาเอาเลขที่บ้านไปใช้แล้วคราวเนี้ย พ่อก็เลยไปขอจดบ้านเลขที่ใหม่ เป็น
ครับ
ออกมาเป็นเลขใหม่เลย
จดมาแล้วยัง
จดมาเรียบร้อยแล้วค่ะ เม่อปี62ค่ะ
คืรับ ครับ
ค่ะ แล้วคราวเนี้ย ก็มันก็ยังไม่เกิดปัญหานะคะ จนกระทั่งเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยค่ะ จะไปโอนบ้านให้ลูกสาว แล้วคราวเนี้ยเจ้าหน้าที่ที่ดินเขาบอกว่า
ครับ
ในใบสัญญาซื้อขายอันเก่าอ่ะบ้านเลขที่เนี้ยมันไม่ตรงกับสำเนาทะเบียนบ้านที่หนูเอาไปยื่นนะคะว่าเป็นเลขที่บ้านเนี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
มันก็เลยเป็นปัญหา ก็เลยคราวนี้ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง เพราะว่าเจ้าหน้าที่ที่ดินนะคะเขาแนะนำมาว่าให้ขอให้มีหนังสือรับรองที่ว่าบ้านเลขที่เนี้ยได้ถูกเปลี่ยนมาเป็นบ้านเลขที่นี้ แต่ว่าเราไม่ได้เปลี่ยนไงคะเราไปขอจดบ้านเลขที่ใหม่อะค่ะ
อืม
ก็เลยไม่รู้จะต้องทำยังไง
อืม นั่นแหละไปตามที่เจ้าพนักงานที่ดินแนะนำไปให้ทางสำนักงานอยู่เทศบาลหรืออยู่อำเภอ
อำเภอค่ะ
ให้อำเภอเขารับรองถึงจะโอนได้อย่างที่ที่ดินเขาบอกจริงๆโอนได้อย่างที่คุณแต่ว่าคุณไม่ได้ไปขอใบรับรองจากอำเภอมาใช่ไหม
อืม
อ๋อถ้าก็คือไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้เปลี่ยน แต่ว่ามันเป็นการขอเลขที่บ้านใหม่เลยอะค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่คือจริงๆเนี่ยวิธีการเนี่ยผมว่ามันไม่ถูกตั้งแต่ต้นเลยนะ
ครับ
ไปขอโดยที่ โดยที่
มันมีบ้านเลขที่อยู่แล้ว
มันมีบ้านเลขที่อยู่แล้ว
อืม
ความผิดเนี่ยมันเกิดขึ้นกับ
ค่ะ
คนแรกนั่นน่ะ
เจ้าของบ้านเดิม
ใช่
ที่สร้างบ้านแล้วก็สวมทะเบียนไปเฉยเลยอ่ะ
ค่ะ
เออ
ค่ะ
ซึ่งการสร้างบ้านต้องขออนุญาต
ครับ
ขอเลขบ้านใหม่
อืม
ไม่ใช่เอาบ้านเก่าซึ่งโยกไปอยู่บ้านโน้นไม่งั้นผมอยู่นี่ผมก็พาไปอยู่บ้านบินได้
ค่ะ
<chuckles> เอาบ้านเลขที่มาด้วย
มันบินเลยอย่างนี้มันใช่มันกลายเป็นการสวมครับ
เออ งงเลยครับ
พอมีปัญหาการโอนกันขึ้นมาปั๊บเนี่ยเจ้าพนักงานที่ดินเขาไม่ได้มีปัญหานะ
อืม
เขาพร้อมจะโอนให้แต่ว่าให้รับรองว่ามันตรงกันมันใช่มันจะได้ไม่มีปัญหา
ครับ
ถ้าบอกว่ามันไม่ตรงกันปั๊บขึ้นมาเนี่ยมันยุ่งนะ
อืม
แล้วเกิดมาฟ้องร้องกันเจ้าหน้าที่ที่ดินเขาจะซวยไงเขาก็เลยก็บอกให้คุณไปรับรองมาก่อนถ้ารับรองถูกต้องเขาก็โอนให้แต่ถ้าไม่รับรองมาเขาก็ไม่โอน
ใช่ค่ะ
จริงๆอ่ะพ่อน่ะไปขอถ้าเลขบ้านใหม่อ่ะโดยที่ไม่แจ้งข้อเท็จจริงให้เขาทราบอ่ะซึ่งเจ้าหน้าที่ผมก็แปลกใจเหมือนกันนะ
อืม ว่าทำไมออกให้ใช่ไหม
ออกให้โดยที่ไม่ขออนุญาตก่อสร้างได้ไงอ่ะ
เออ นั่นแหละ <chuckles> ใช่ครับ
เนาะ ออกให้ต้องขออนุญาตก่อสร้างสิครับ แล้วก็บอกว่าเนี่ย
อืม
อืม
เราก็ต้องไปเล่าความจริงให้กับเจ้าพนักงานทางทะเบียนก็ได้ทราบใช่ไหมฝ่ายทะเบียนนะ
ครับ ครับ
ว่าเนี่ยบ้านเนี้ยมีเจ้าของเดิมเนี่ยเอาไปอยู่บ้านใหม่แล้ว
ค่ะ
มันไม่ได้ไงครับ
เออ
เพราะงั้นวันนี้ก็ต้องทำตามเจ้าพนักงานที่ดินบอกก่อนนะ
ครับ
อ่าค่ะ
ให้เขารับรองอ่ะถ้าเขาไม่รับรองมาเขาก็เจ้าพนักงานที่ดินก็โอนไม่โอนให้ก็ถูกต้องแล้วครับถูกต้องแล้วครับเรื่องนี้มันผิดมาตั้งแต่ต้นแล้วอ่ะ
อืม ครับ
อืม
ไปให้เขารับรองมา
ก็คือ ต้องให้เขารับรองว่า
ต้องให้เขารับรอง
ที่เปลี่ยนเหรอคะ
ใช่ครับ ว่ามันเป็นว่าเนี่ยมันเป็นบ้านหลังนี้จริงๆอ่ะอย่างที่เจ้าหน้าที่เขาแนะนำมาครับ
ครับ
รับ
ไปให้เขารับรองมาตามนั้นใช่ครับไปติดต่อฝ่ายทะเบียนของอำเภออยู่อำเภออะไรครับเนี่ยนราธิวาส
อ๋อ จบไป อำเภอยี่งอค่ะ
ยี่งอ
ยี่งอ
ลองดูสิครับไปติดต่อในอำเภอยี่งอทางอำเภอฝ่ายทะเบียนอำเภอยี่งอให้เขารับรองตามที่ที่ดินว่า แต่ถ้าก่อนจะเขารับรองก็อาจจะต้องสอบสวนก่อนนะถึงอาจตรงนั้นอาจจะมีปัญหาไปยังไงต่อนะลองดู
อ่าค่ะ
ครับ
ทำตามขั้นตอนตรงนี้ก่อนแล้วกันนะคุณชื่นนะ
อ่าค่ะ
ครับสวัสดี
ค่ะ
ครับสวัสดี
ครับ
ค่ะ
ครับอืม